ธรรมะสวัสดีทุกท่านอ๋อ นานแล้วเนาะที่ไม่ได้ ซึมซับบรรยากาศ การมานั่งรอรถ ที่บขส หลายสิบปีนะก็ตลอดต่อเนื่องระยะเวลาที่ ทั่วทั่วโลกและประเทศไทยประสบปัญหาโควิด ทำให้ บรรยากาศผู้คนที่ มาเข้าออกบขสอาศัยโดยสาร บขส ที่มีบรรยากาศที่คึกคัก ก็ไม่ค่อยจะมีนักแต่เนื้อก็เข้าสู่บรรยากาศที่ปกติ แล้วก็เป็นบรรยากาศหลายสิบปีที่มานั่ง ได้มีโอกาสมานั่งรอรถ ที่บขสเพื่อเดินทางไปสู่จังหวัด ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเก่าๆย้อนเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ก็ เป็นบรรยากาศที่มีผู้คน สัญจรไปมา เพื่อ ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวดิ้นรนติดต่อธุระ เยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง ไปยังธุระท้องที่ทางที่ต่างๆทุกท่าน นี่ก็เลยให้ทุกท่านได้ดูได้ชมบรรยากาศ ของ ขนส่ง บริษัทขนส่งที่อุบลราชธานี หลังจากที่ได้เดินทางมาจาก กรุงเทพมหานครโดยเครื่องบิน ก็ต้องเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเดินทางไปต่อทุกท่านก็ ในระหว่างที่รอ การโดยสารก็มานั่งดูบรรยากาศซึมซับบรรยากาศเก่าๆ สมัยที่เป็น สามเณรเป็นพระ ใหม่ๆก็เวลาเดินทางไปไหนก็อาศัยรถโดยสารเดินทางไป แล้วก็มาเห็นแล้วก็ได้รับซึมซาบ วัฒนธรรมเก่าๆวิธีดำเนินชีวิตของผู้คนในสมัยโบราณที่ อะไรต่างๆในสมัยนั้นเมื่อสามสิบปีที่แล้วยังไม่เจริญขนาดนี้ แต่ว่าทุกวันนี้ก็สิ่งที่เจริญ ก็มากมายว่าจะเป็นรถส่วนตัวก็มีเยอะ นะทุกท่าน ก็ การคมนาคมใน หนทางก็ มากมาย นะก็มากมายทำให้ทุกคนเดินทางไปสะดวกมากมายแต่ว่า มานั่งอยู่ตรงจุดนี้ก็ได้ซึมซาบ บรรยากาศเก่าๆของการ เห็นผู้คน ที่ เดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปต่างอำเภอ หรือต่างทำธุระหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคนนะก็ถือว่า บรรยากาศนะ ที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ภาวะปกติ หลังจากที่ประสบโควิดมาสองปีกว่าก็เริ่มจะ ฟื้นขึ้นผู้คนก็เริ่มที่จะคึกคัก แต่ก็อยู่ในช่วงของเฝ้า ระวังเช่นกันว่า ก็ทุกคน ในเมืองไทยนะก็ต้องมีการสวมหน้ากากเวลาเดินทางไปไหน ทำธุระปะปังไปหาญาติพี่น้องไปทำ ธุระหน้าที่ต่างๆต้องมีการสวมหน้ากากเหมือนกับ คนทั่วโลกเช่นกัน แต่ก็ต้องมีการสวมแมส สวมหน้ากากกันนะทุกท่านในส่วนนี้ก็ได้ มานั่งตรงนี้นะคือได้รับ ซึมซาบว่า วัฒนธรรมเก่าๆที่เคยมานั่ง รอรถ รถที่บขส เพื่อสัญจรเดินทางไปประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเดินทางไปนะ กราบไหว้ครูบาอาจารย์เดินทางไปแสวงหา สถานที่ศึกษาเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียน สำนักต่างๆก็อาศัยสมัยแต่ก่อนก็อาศัยรถโดยสาร ประจำบขสประจำเส้นทางเดินทางไป แสวงหาครูบาอาจารย์แสวงหาสำนักเรียน จนให้เรานั้นมีความสำเร็จมีความเจริญมีความก้าวหน้า ในชีวิตในส่วนนี้ก็เลย มาเห็นบรรยากาศที่ขนส่ง จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ บรรยากาศเก่าๆนะ ที่เคยเงียบเหงาเนื่องจากโควิดก็เริ่มที่จะฟื้นคืนมานะบรรยากาศเก่าๆสมัยอดีตที่เคย เป็นพระเร่ร่อนสัญจรจาริก ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมนะก็ เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะเริ่มฟื้นตัวขึ้น นั่นก็ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้ นะก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์